หวัดดีเจ้า ป้าดาวพามาย่างปลาเกลือเนาะ ปลาทูเจ้าปลาทู นี่ปลาอะไรอย่างนี้ ตีหัวแหลมๆนี่กับปากจระเข้นะเจ้า เออ นี่นี่นี่หัวมันเป็นแบบนี้เนาะ ป้าดาวตัดทิ้งเจ้ามันมีที่กินเนาะ เนี่ยเจ้าหัวมันเป็นแบบนี้เนาะปลานี่เนาะนี่ นี่เจ้าหัวมันเป็นแบบนี้เนาะ แต่ป้าดาวตัดออกอีกมันมีที่กินเจ้าแล้วก็มัน ใส่ในกระทะได้นะมันยาวเนาะ เอาทิ้งเจ้าทิ้ง ใส่กระทะบ่หมดเจ้า เอาวางวางไว้บนนี่ก่อนกำเดียวก็ย่าง มีปลาทู แล้วก็ปลาเนี่ยเจ้า ปลาหยังหาบ้านเขาก็มีนะติเปิ่นเอาตากแห้งขายอะเจ้าตีสีเหลืองๆนั่นแหละปลาไข่ปลาบ้วงอะนั่นน่ะ มันเป็นปลานึกนา ปลาเกลืออ่อนๆเนี่ยแล้วป้าดาวซื้อมาจากร้าน ป้าดาวก็เอาไปตากที่หลังบ้านเจ้า ปลานี่เวลาเขาบอกเอาไปตากเอามาย่างกับกระทะมันเป็นกระทะเล็กเนาะ มันก็จะติดกระทะอีเนี่ย ย่างปลาออกแห้งๆนี่ค่อยๆย่างกันเจ้า เปิดไฟแรงก็บ่ได้กำเดียวมันจะไหม้เนาะ หน้าหนาวนี่คงจะย่างปลาบ่อยพ่อง เพราะมันล้ำเนาะกินเนาะ กำเดียวต้องรอนี่ให้สุกก่อนเจ้าตัวมันนี่ถึงจะลงได้เนาะมันลงกระทะมันได้ มานะเจ้าปิ้งป่าย่างป่าหอมๆเนาะ ป่าแห้ง ปลาแห้งปลาแห้งไม่ใช่แห้งแต่นะเจ้าปลาแห้งนึกหนัก ปลาแห้งนึกหนักเจ้า เจ้าอันนี้สุกแล้วเนาะ กำเดียวจะเอาอันนี้ออกก่อนเจ้า กำเดียวจะเอาปิ้งแหมเพราะมันยังไม่หมดเนาะ นี่เจ้าเอาสามตัวนี่มาย่างต่อเนาะ ย่างก็ย่างให้หมดเจ้า อืมกินวันเดียวก็หมดแล้วเจ้าที่สองคนเจ้า ป่ามันตัวน้อยเนาะ ปลาตัวเล็กค่ะ ย่างป่าสองชนิด แล้วแต่จะเลือกเอาไผ่จะชอบกินปลาไม่หยังเยอะกันเนาะ แต่ป้าดาวชอบกินปลายาวๆนี่เจ้าอร่อยดี เนื้อมันคล้ายๆปลาซ่อนเนาะปลานี่นะ เนี่ย เนื้อมันอร่อย ตัวนี่ก็ประมาณสามสิบบาท บางทีก็บางร้านก็สามสิบห้า แต่ถ้าไส้ใหญ่ก็ มันมีไส้เล็กไส้ใหญ่ไส้กลางเนาะ แล้วแต่เขาจะเลือกเอาอีกอะ มันจะคาดเป็นยางเป็นยางเนาะเอาใส่แพ็คเนาะ หอมเจ้า ปลาทูปลาทู ปลาทูเกลือปลาทูแห้ง ปลาทูนึกนาเจ้า อร่อย โอ้หอมหอม หอมตลบอบอวนนะเจ้า จะกินกับข้าวสวยก็ได้จะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเหนียวข้าวนึ่ง หน้าหนาวยังแค่น้อย ปลาถูกผ่อง ปลาจะเยอะ ประเทศญี่ปุ่นนะ หน้าฮ้อนที่ผ่านมานี่ ปลานี่จะแพง และปลาบ่เยอะเจ้า อืม แปลกนะ หน้าหนาวนี่ ทุกร้านนะเจ้า ห้างญี่ปุ่นน่ะ จะเอาปลามาขายเยอะ อากาศเย็นนี่ปลามันจะเก็บได้ไว้นานนี่ค่ะเนาะ มันหมันเน่าเอี่ยเนาะ อืม คิดว่านะเนาะ หน้าฮ้อนนี่มันบ่ค่อยเยอะเจ้าป่า อ่า ตัวนี้สุกแล้วเจ้า ยังปลาทูอีกสองตัวเนาะ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ย่างปลา ปลาเกลืออ่อนๆเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ